อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะจะพามาที่ร้านบรรยากาศเลิศมากเลย ชื่อว่า Brewbake เริ่มกันตั้งแต่ดักคอสตัวนี้ผสมผสานทำมาในรูปแบบของมาการอง อาหารจานด่วนของเรา อันนี้คือสี่ชาติมาเลย รวมตัวกันอยู่ในหนึ่งจาน อร่อยเลิศค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านด้วยกัน คุณณัฐพร เตชะวิเชียรแอนนี่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แอนนี่ค่ะ Brewbake ของเรามีความเด่นพิเศษอย่างไรจ๊ะ
ก็คือทางร้านของเรานะคะ ตั้งใจออกแบบมาให้เป็น community นะคะที่เป็นมากกว่าร้านนั่งดื่มทั่วไปนะคะบรรยากาศร้านนะคะจะเป็นแบบ
ค่ะ
outdoor นะคะที่อยู่ภายใน indoor นั่งได้ทั้งวันนะคะ โดย mood ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา ก็สามารถที่จะมาทานกาแฟนะคะทำงานหรือว่าจะมาทานข้าวแบบครอบครัว หรือว่าจะมา hang out กับเพื่อนๆก็ได้ค่ะ
เมนูที่ต้องสั่งรับประทานอะไรจ๊ะ
ตัวแรกนะคะจะเป็น dacquoise ค่ะ
ค่ะ
ทำมาจากอัลมอนด์เมอแรงนะคะ คล้ายๆกับมาการองกรอบนอก แล้วก็กัดเข้าไปด้านในจะมีความนุ่มเหมือนเนื้อเค้กนะคะหอมกลิ่นอัลมอนด์ค่ะ
อืม
ตอนนี้จะมีให้เลือกอยู่ ห้า รสชาตินะคะ ก็จะมีตัวเลมอนนะคะ
ค่ะ
สตรอเบอรี่อัลมอนด์คาราเมลคารัวนะคะ แล้วก็มัทฉะ
ค่ะ
red bean และตัวอัลมอนด์ butter ค่ะ
เทศกาลด้วยเราจะได้ซื้อกลับไปฝากกับเพื่อนๆของเรานะคะก็เหมาะมากเมนูที่สองละจ๊ะ
เป็นตัวสตรอเบอรี่ครีมเค้กค่ะ ตัวเนื้อเค้กนะคะที่มีความนุ่มครีมนะคะ เป็นครีมสดหวานน้อย แล้วก็หอมกลิ่นวานิลามาดากัสการ์ค่ะ
ค่ะ
ทานคู่กับตัวสตรอเบอรี่ฉ่ำๆนะคะ ก็ให้ความเปรี้ยวหวานสดชื่นค่ะ
ไปถึงเครื่องดื่มสิจ๊ะ
ตัว Sunset นะคะ
ค่ะ
พลัมเอทหรือว่าบ๊วยโซดานำมาผสมกับตัวกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะชื่อว่าเมนู Blue Wave ตัวนี้จะให้รสชาติออกหวานๆนะคะ แล้วก็มีความซ่าจากโซดา
ค่ะ
ครีมด้านบนนะคะ เป็นฟองนมที่มีรสของสับปะรดแล้วก็มะพร้าวค่ะ
ค่ะ กลับมากันที่อนาจะเบกเพราะอันนี้ต้องสั่งทีรามิสุ
ตัวทีรามิสุของทางร้านนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติกาแฟที่เข้มข้นมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราใช้กาแฟสกัดจากเมล็ดกาแฟคั่วเข้มนะคะ แล้วก็ใช้เมล็ดกาแฟนะคะบดลงไปเป็นส่วนประกอบในตัวของขนมด้วยถูกใจคอกาแฟมากๆค่ะ
ค่ะ เมนูอร่อยเด่นเลิศจานด่วนของเราค่ะ
เป็นตัวพาสต้าสาเกเนื้อย่างนะคะตัวนี้เราจะใช้เป็นเนื้อ
ค่ะ
ribeye นะคะนำมาย่างจนหอมผัดกับเส้นสปาเกตตี้ที่ลวกแบบ
ค่ะ
al dente นะคะ ซอสสาเกสูตรเฉพาะของทางร้าน ตัดเลี่ยนด้วยรสเผ็ดนะคะของพริกแห้ง top ด้วยด้านบนคือไข่ดองซีอิ๊วค่ะ
นี่มากันหลากหลายชาติเลยไปอีกหนึ่งเมนูสิจ๊ะ
ข้าวราดกะเพราหมูตุ๋นนะคะ ตัวหมูตุ๋นที่ทางร้านนะคะ ก็ทำการตุ๋นมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง หอมกลิ่นเครื่องยาจีนนะคะ จะนำมาผัดกับซอสกะเพรานะคะ สูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ตัวนี้ก็เอาใจเมนูคนที่ชอบทานเผ็ดโดยเฉพาะเลยค่ะ
จะมากับเพื่อนหรือจะมากับครอบครัวจะมาจัดเลี้ยงจัดเลี้ยงได้กี่คนเนี่ย
ตอนนี้ก็รองรับมากกว่า สองร้อย ท่านค่ะ
Brewbake เยื้องกับเดอะมอลล์บางแคหรีดขอการันตีให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Brewbake ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกร้านอยู่เยื้องกับเดอะมอลล์บางแค ก่อนถึงปั๊มบางจาก และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Brewbake คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ